สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมา เปลี่ยนลูกปืน ลูกลอกของ ลูกลอกสายพานคอมแอร์นะครับเพื่อนๆครับผมมาดูกันเลยครับผม นี่ตัวนี้เป็นลูกลอกที่ติดมากับรถดีแม็กครับเพื่อนๆนี่ เราก็ประหยัดงบครับผมใช้ไปซื้อลูกปืนมาเปลี่ยนได้ครับเพื่อนๆครับผม นี่ที่ร้านอะไรครับผม เราสามารถได้ถือลูกลอกไปแล้วร้านอะไรเขาก็ เทียบให้เรามาครับผมนี่แบบดีเหมือนกันครับผม นี่ประหยัดเงินไม่ได้เยอะครับผม นี่ไม่ถึง100นะครับเพื่อนๆครับผมลูกปืนครับ นี่วิธีอัดก็เราก็หาบล็อกหรือหา ให้มันพอดีกับบาเหล็ก ตรงขอบลูกปืนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ นี่หาลูกบล็อก นี่ผมวางให้พอดีตรง บ่าลูกปืนนะครับ ในการ <coughs> อัดออกครับผม หรือใครมีปากกาก็ใช้ปากกาจับแล้วก็หมุนดันออกครับเพื่อนๆนี่ใครไม่มีก็เอาค้อน นี่เคาะเบาๆได้ครับผม นี่หรือถ้าออกแล้วก็เราเอาลูกปืน เก่าเราวางเข้าไปก็ใส่ง่ายครับผม นี่พอถึงบ่าข้างในให้พอดีก็คือว่า นี่เสร็จครับผม คราวนี้ขับไปแล้วมันมีเสียงวีดตรง ลูกลอกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนมาดูตอน เอาใส่เข้าไปตรงตัวตั้งครับเพื่อนๆอย่าลืมใส่บูททุกครั้งนะครับนี่บูทที่อยู่ ตรงลูกลอกสายพานนะครับเพื่อนๆบูทเขาจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ตรงเป็นบาร์ฝั่งโน้นนะครับเพื่อนๆใส่บูทกลับเข้าไปนะครับผม นี่มาดูข้างหน้าฝั่งเว้านี่มันจะเป็นปอก บาเหล็กนะครับผมประกบนี่พวกกันพวก น้ำพวกฝุ่นครับผมที่จะเข้าลูกปืนนะครับ นี่เราก็มาใส่เข้าไปตรงน็อต ตัวตั้งเลยนะครับผม นี่แล้วก็มีน็อตตัวเมียเบอร์14ครับเพื่อนๆครับผมหมุน นี่ไว้ตึงมือพอดีก่อนครับผมอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ นี่เราเอาไว้ล็อกตอนที่เราตั้งสายพานเสร็จนะครับ น็อตเบอร์14ตัวนี้ครับผม นี่เราหมุนเรียบร้อยแล้วก็ นี่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆน็อตเบอร์12ตัวนี้นะครับผมนี่เราใช้ ลูกบล็อกก็ได้เพื่อนๆครับผมในการหมุน ถ้าหมุนเข้านี่ จะเป็นตึงสายพานนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ถ้าหมุนออกฝั่งซ้ายก็จะเป็นหย่อนครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับเพื่อนๆครับผม เพื่อนคนไหนยังไม่เคยทำครับผมก็สามารถทำได้ครับผม ทำได้ด้วยตัวเองไม่ยากนะครับ เรามาคล้องตรงคอมแอร์แล้วก็ นี่ตรงโมเล่พัดลมนะครับ นี่เพื่อนมาดูครับผมตอนนี้เราเอาสายพานใส่แล้วนะครับ แล้วก็หมุนตั้งนะครับเพื่อนๆหมุนเข้าไปเรื่อยครับผม เราหมุนไปเรื่อยแล้วก็เอามือจับดูสายพานด้วยนะครับว่า เริ่มตึงยังครับ ให้มันตึงๆพอดีครับผม นี่ตึงใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ เดี๋ยวเรามาล็อก น็อตเบอร์14กันครับผม ให้ตึงพอดีครับผมนี่ถ้าตึงมากก็อันตรายนะครับเดี๋ยวขาดนะครับ ถ้าหย่อนมากก็เดี๋ยวคอมแอร์เราก็ทำงานไม่ได้ไม่เต็มที่ครับผม ทีนี้มีเป็นเพื่อนมีแหวนข้างหรือลูกบล็อกก็ได้ผมเบอร์14นี่ล็อกให้ตึงมือพอดีพอดีครับผม สำหรับตัวล็อก น็อตลูกลอกสายพานนะครับ นี่เพื่อนครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่ จับดูว่าตึงพอดีครับผม รถเพื่อนมีอาการก็อย่าลืมไปซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับขอบคุณครับ